กราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TPZONE นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกการตั้งค่ายิงหัวทุกรุ่นเลยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูการตั้งค่ากันเลย สำหรับการตั้งค่าในวันนี้นะครับทั่วไปปรับ 175 นะครับผม และก็เป็นกล้อง red dot นะครับ ปรับที่ 200 นะครับผม scope คูณ 2 ปรับ 200 นะครับ scope คูณ 4 ก็ปรับที่ 200 นะครับผม scope sniper ก็เช่นกันครับ ปรับที่ 200 ปุ่มกล้องอิสระปรับ 100 ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าที่ผมแจกในวันนี้นะครับผม ถ้าใครเอาไปใช้ก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และรอติดตาม EP หน้านะครับว่าผมจะแจกการตั้งค่ารุ่นไหนอีก วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันศุกร์ครับผม สวัสดีครับ